อยากนั่งtuktukฟรีไหม
อยากครับ
มีแอปสะสมไหมคะ
รู้จักครับแต่ไม่มี
มีไหม
เคยมีแต่ว่า say goodbye ไปแล้วอะ
ไม่มีแอปค่ะ แต่ว่า follow IG อยู่
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบได้นั่งtuktukคันนั้นฟรีแล้ว ไปไหนนั่งtuktukหรอ
อ๋อ
นั่ง tuktuk หรอ
ใช่ค่ะ
มีแอปสะสมไหมถ้ามีนั่ง tuktuk ฟรีเลยใช่ขึ้นรถได้เลยจริง
สีดำ
ใช่ไป จริงๆรู้จักแอปสะสมจากไหน
เคยเห็นในเหมือนโปรโมทมามั้งคะ
ขึ้นมาใน TikTok
TikTok หรอ
ใช่ใช่
เคยเห็นคลิปไหน
เคยเห็นแบบว่าไลฟ์ขาย
อ๋อ
เป็นไลฟ์
เคยเห็นแบบเวลาเขา
เอ้ยอ๋อเคยเห็นจากไลฟ์เหรออ๋อโอเค
เคยเห็นเขาแบบเวลาหาของเวลาเขาหาของไม่เจอเขาบอกแนะนำให้หาที่สะสมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเคยซื้อของในสะสมปะโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมปกติเข้าไปดูอะไรกันบ้าง
ก็เลยดูแบบaccessory ไม่ก็รองเท้าเว้ย
ไหนโชว์แบบออเดอร์ที่เคยซื้อให้พี่หน่อยได้ไหม <laughs> น้องเคยซื้อจริงๆ
แต่ว่าแบบบางทีของที่มันหา rare item อะไรเงี้ยต้องสะสม
ต้องคือ ของสำหรับลูกค้าตัวจริงของสะสม
เฮ้ย
ตัดครึ่งแล้วแบ่ง
ตัดครึ่งแบ่ง
แกะเลย เฮ้ย
อันนี้ชอบเลย
ชอบเลย
อันนี้ชอบ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอาแค่นี้ก็ไม่บอก
เฮ้ย อันนี้แบ่งกันลงตัวปะเนี่ย
เดี๋ยวให้ไพ่ใบแรกที่เหลือเป็นของ
เยอะมาก
เยอะมาก
อันนี้เมื่อไหร่หมดบอกด้วย
ระวังร่วงนะ
อุ้ยไพ่ไม่แบ่งเราไม่แบ่งใครเราไม่แบ่ง
งงปะอยู่
งง
นั่ง tuktuk อยู่ดีได้เงิน 20,000
ได้เงิน 20,000
เราใช้ชีวิตรอดแล้วเดือนนี้
ถึงจุดหมายแล้ว
กินข้าวพอดีเดี๋ยวสั่งออเดอร์20,000ค่ะ
แล้วก็ได้ของพอดี ขอบคุณค่ะ ถึงจุดหมายแล้วได้ตังค์ฟรีด้วย
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
สะสม
บ๊ายบาย